ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคพิชิตเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง เหนือยอดเขาเซียวเหยียลืมตาขึ้นพร้อมกับเหงื่อเต็มร่างกาย ในดวงตาเต็มไปด้วยสีสันแห่งความตึงเครียด เขาคาดคิดไม่ถึงเลยว่าการออกท่องทัศนาฟ้าดินด้วยจิตวิญญาณรอบนี้จะได้พบผ่านประมุขตำหนักเจตพูดที่เร้นลับผู้นี้เข้าให้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าเขาไม่ได้ผู้แก่งกล้าลึกลับคนนั้นช่วยเอาไว้ มีหวังว่าเขาคงโดนจับตัวไปแล้ว แน่นอนเหมือนกับที่ประมุขตำหนักเจตพูดบอกว่าพลังจิตวิญญาณของเขานั้นสูสีกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือพลังฝีมือของเซียวเหยียนกับประมุขตำหนักเจตพูดที่ห่างกันเกินไป พลังฝีมือของประมุขตำหนักเจตพูดดูเหมือนว่าจะเหนือกว่าจือเหยียนด้วยซ้ำเซียวเหยียนตอนนี้มาย้อนคิดดูเหตุการณ์ตรงนั้นน่าหวาดกลัวมาก คนผู้นี้สมแล้วที่เป็นประมุขตำหนักเจตพูดลำพังแค่พลังจิตวิญญาณก็ทำให้เซียวเหยียนไม่สามารถต่อกรได้ แต่ไม่รู้ผู้แก่งกล้าลึกลับคนนั้นเป็นยอดฝีมือจากที่ใดกัน ผู้แก่งกล้าระดับนี้ข้าน่าจะไม่เคยรู้จักมาก่อน แล้วไฉนเขาถึงออกโรงช่วยข้า เซียวเหยียนใช้ความคิด หลังจากออกทัศนาจรทางจิตวิญญาณ เขาค่อยรู้สึกได้ถึงพยัคฆ์ซ่อนมังกรซุ่มมากมาย ในทวีปมัชฉิมแห่งนี้ แค่ถอดจิตวิญญาณเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมออกไป ก็เกือบจะไม่รอดชีวิตกลับมา ในเมื่อผู้แก่งกล้าลึกลับคนนั้น ยอมยื่นมือช่วย ก็น่าจะเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู หากสามารถสืบทราบฐานะของเขา บางทีอาจได้ผู้ช่วยมือดีเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง เซียวเหยียนคิดในใจ ผู้แก่งกล้าลึกลับคนนั้น ปราศจากท่าทีหวาดกลัวประมุขตำหนักเจตพูด นำซ้ำตอนปะมือกันไม่ได้ตกเป็นรองแม้แต่น้อย เซียวเหยียนฟังออกถึงแววหวาดกลัวของประมุขตำหนักเจตพูดต่อคนผู้นั้นด้วย บนมหาพิภพแห่งนี้คนที่สามารถทำให้ผู้แก่งกล้าของตำหนักเจตพูดเกิดความกลัวได้นั้น น่าจะมีอยู่ไม่กี่คน เซียวเหยียนตอนนี้มองออกไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากบริเวณนั้นมีเปลวเพลิงที่ร้อนแรงกำลังปรากฏออกมา เซียวเหยียนเชื่อว่าภายในขั้วมิตินั้นต้องเป็นเพลิงมารบัวพิสูจน์อย่างแน่นอนที่กำลังปรากฏในอีกไม่ช้า เพียงแต่ว่าในเมื่อประมุขตำหนักเจตพูดกับผู้แก่งกล้าลึกลับคนนั้นไปรออยู่บริเวณนั้นตั้งแต่แรก แปลว่าพวกเขาเองน่าจะรู้เกี่ยวกับการปรากฏของเพลิงมารบัวพิสูจน์ตั้งแต่แรกแล้ว เท่ากับว่าเซียวเหยียนนั้นพาตัวเองเข้าสู่แหของศัตรูเกือบจะโดนอีกฝ่ายจับได้แล้ว ในห้วงอากาศตรงนั้นปรากฏสภาพแตกทลาย แสดงว่าเพลิงมารบัวพิสูจน์อยากจะทะลุทะลวงออกมา บางทีช่วง สองสาม วันนี้ เพลิงมารอาจจะเผยโฉมออกมาจริงๆ เซียวเหยียนเองก็เฝ้ารอ การเจอประมุขตำหนักเจตพูดวันนี้ทำให้เขารู้ถึงระดับความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายหากตอนนี้เจอกันอีกเซียวเหยียนไม่มีโอกาสชนะแน่ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรเขาต้องชิงเพลิงมารบัวพิสูจน์มาให้ได้เพื่อเอาชนะประมุขตำหนักเจตพูดคนนี้และด้วยพลังฝีมือในปัจจุบันเซียวเหยียนกลืนกินไฟวิเศษชนิดอื่นไม่มีประโยชน์มากนักจำเป็นต้องกลืนกินเพลิงมารบัวพิสูจน์เท่านั้นพลังฝีมือถึงจะรุดหน้ามากยิ่งขึ้นถึงตอนนั้นต่อให้เป็นประมุขตำหนักเจตพูดเขาก็ไม่หวาดกลัวและที่สำคัญไปกว่านั้นเบื้องหลังของประมุขตำหนักเจตพูดนั้นยังมีตระกูลหุ่นอยู่ด้วยถ้าเขาไม่สามารถฝ่าด่านของประมุขตำหนักเจตพูดได้การจะไปปะทะกับตระกูลหุ่นนั้นก็เลิกคิดไปได้เลยขนาดบรรพบุรุษเสี่ยวเกวียนว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นสุดท้ายยังต้องพ่ายแพ้ต่อคนตระกูลหุ่นเพลิงมารบัวพิสูจน์ต้องเอามาให้ได้เสี่ยวเหยียนมุ่งมั่นเต็มร้อยหลังจากนั้นเขาก็มือจับหน้าผากเนื่องจากดวงแสงนั้นตอนที่เพลิงมารบัวพิสูจน์อยู่ใกล้กลับมีปฏิกิริยาแต่หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ไม่ตอบสนองอีกเลยถึงแม้จิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนจะเข้าสู่เขตแดนมหาตะมันสมบูรณ์พร้อมแล้วก็ตามยังไม่สามารถทำอะไรมันได้เจ้าสิ่งนี้คล้ายมีการตอบสนองกับเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ค่อนข้างรุนแรงคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จิงเหรียญเหยาเซิงในตำนานผู้นั้นตกทอดไว้เพียงแต่ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรกันแน่เขาเองก็ต้องรวบรวมแผนที่นั้นด้วยความยากลำบากแต่สุดท้ายก็ได้ความลับที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ถ้าดวงแสงนั้นไม่มีประโยชน์ขึ้นมาจริงๆเขาจะลากจิงเหยียนเหยาเซิงขึ้นมาจากหลุมหลังจากนั้นก็จะด่าให้เละเทะไปเลยหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ออกจากสมาธิเขาก็เลยทำการเรียกจิตวิญญาณของตนเองออกมาจิตวิญญาณของเขานี้เหมือนกับตัวเขาไม่มีผิดมีความมีชีวิตชีวาต้องบอกว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดก็ยังเชื่อเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนเองก็ยิ้มเสี่ยวเหยียนที่อยู่ตรงข้ามเองก็ยิ้มฝากเนื้อฝากตัวด้วยทั้งคู่นั้นจับมือกันสภาพนี้เหมือนตัวเองกำลังจับมือกับตัวเองในกระจกอยู่เลยแต่ก็ให้ความรู้สึกแปลกประหลาดและตลกไปอีกแบบหนึ่งโอ้ถึงกับมีเสี่ยวเหยียนสองคนเลยหรือ จังหวะที่ขั้วอากาศนั้นสั่นไหว ก็ปรากฏเงาคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมา พร้อมกับความตกตะลึงไม่เห็นเงาร่างของเสี่ยวเหยียนสองคนจับมือกันตามด้วยจือเหยียนนั้นปาดเข้ามามองดูใกล้ๆเพราะความอยากรู้อยากเห็นเป็นร่างแยกจิตวิญญาณที่เหมือนกับร่างต้นทุกประการเขตแดนมหาตะมันสมบูรณ์พร้อมสมดังคำร่ำลือผู้อาวุโสใหญ่หอคอยโอสถน้อยนั้นพูดขึ้น นำซ้ำพลังฝีมือยังไม่ด้อยกว่าร่างตนสองฝ่ายเติมเต็มกันและกันพานุภาพทวีคูณเย่าเฉินเองก็มีรอยยิ้มด้วยความยินดีฮ่าฮ่าในที่สุดก็เสร็จสิ้นการฝึกแล้วคำนวณเวลาดูเพลิงมารบัวพิสูจน์ใกล้จะปรากฏแล้วส่วนเรื่องสถานที่นั้นพวกเรายังไม่แน่ชัดแต่เมื่อถึงวันนั้นฟ้าดินจะต้องสะเทือนเลือนลั่นแน่เซียนพยุทธเฟิ่งบอกข้าร่วงรู้สถานที่ปรากฏเพลิงมารแล้วเซียวเหยียนพูดขึ้นเซียนพยุทธเฟิ่งก็ตกใจ ค้นพบโดยบังเอิญตอนที่ถอดจิตออกไปทัศนาจร นอกจากนั้นยังได้เจอประมุขตำหนักเจตพูดด้วย พอได้ยินแบบนั้นทุกคนเองก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากประมุขตำหนักนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งและลี้ลับมากที่สุด แข็งแกร่งเหนือมนุษย์มานาด้วย เกิดอะไรขึ้นกัน เยาเฉินถามด้วยความเป็นห่วง เซียวเหยียนกับแบมือ พูดคร่าวๆให้ฟังเท่านั้น ถ้าทางตำหนักเจตพูดจะสนใจเพลิงมารบัวพิสูจน์มาก ถึงกับเฝ้ารออยู่ตรงนั้นก่อนใคร เยาเฉินคิด ส่วนผู้แก่งกล้าลึกลับคนนั้น ข้าก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นใคร แต่ในเมื่อออกหน้าช่วยเจ้า คิดว่าน่าจะเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู เซียวเหยียนเองก็เห็นด้วย เรื่องประมุขตำหนักเจตพูด เจ้าไม่ต้องเก็บมาใส่ใจมากนัก เพลิงมารบัวพิสูจน์ปรากฏคือเรื่องใหญ่ระดับสถานฟ้าสะเทือนดิน เผ่าพันธุ์บรรพกาลทั้งหลายต้องออกโลงแน่ ตระกูลกู่ต้องไม่พลาดแน่ ถึงเวลานั้นจะมีผู้แก่งกล้าอื่น ไปจัดการประมุขตำหนักเจตพูดเอง พวกเราแค่นั่งดูข้างๆ รอจังหวะพิชิตเพลิงมารบัวพิสูจน์ก็พอแล้ว หลังจากนั้นเหยาเฉินก็นำขวดหยกขวดหนึ่งออกมา ในขวดหยกนั้นมีโอสถสีแดง โอสถสีแดงนี้ค่อนข้างน่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะทำให้รู้สึกถึงความเย็น แม้แต่อากาศรอบข้างเองยังกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง นี่คือโอสถนพเก้าเหมัน ช่วงที่เจ้าเก็บตัวสองเดือน ข้ากับผู้อาวุโสใหญ่ร่วมมือกันหลอมสร้างมันขึ้นมา เซียวเหยียนก็รับขวดไว้ พร้อมกับไอเย็นที่แล่นขึ้นมาถึงหัวใจ ตอนนี้เซียวเหยียนเองยังต้องระบายลมหายใจเพื่อกำจัดไอเย็นนั้น หลังจากนั้นก็ปรากฏแท่งน้ำแข็งออกมา เป็นโอสถนพเก้าเหมันจริงด้วย ลำบากอาจารย์กับผู้อาวุโสใหญ่แล้ว เซียวเหยียนดีใจมากตอนนี้ ก่อนจะขอบคุณทั้งสอง โอสถนี้จัดเป็นโอสถทิพย์ระดับเก้า คิดว่าต่อให้เป็นผู้อาวุโสใหญ่กับอาจารย์ร่วมมือกัน ก็ไม่สามารถปรุงออกมาได้โดยง่าย เยาเฉินพูดต่อว่า ตอนนี้หมื่นเรื่องพร้อมสับ สิ่งที่พวกเจ้าต้องทำก็คือ รอให้เพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นปรากฏ ส่วนที่ว่าจะได้มาครองหรือไม่ ต้องขึ้นอยู่กับบัญชาสวรรค์แล้ว อย่างไรทุกครั้งที่เพลิงมารบัวพิสูจน์ปรากฏขึ้นบนโลก ก็ยังไม่เคยมีใครพิชิตมันได้อย่างแท้จริง เซียวเหยียนเองก็เห็นด้วย เขาทราบดีว่าไม่ง่ายที่จะพิชิตเพลิงมารบัวพิสูจน์ แต่ไม่ว่าอย่างไร ภารกิจครั้งนี้ เขาทุ่มสุดตัวแน่นอนเพื่อให้ได้มันมา และในช่วงเวลาที่เซียวเหยียนนั้นทำการฝึกจิตวิญญาณถึงเขตแดนมหาตะมันสมบูรณ์พร้อมแล้ว เขาเองก็ว่าง ส่วนสายลับของภาคีที่ส่งออกไปเพื่อสำรวจบริเวณที่เซียวเหยียนนั้นบอกก็เงียบไปเหมือนกัน แน่นอนว่าปฏิบัติการนี้ไม่มีเพียงแค่ภาคีเท่านั้นที่ส่งออกไป เหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลและสำนักเก่าๆก็ส่งออกไปเหมือนกัน ตอนนี้ทวีปมัชฌิมนั้นเริ่มกลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่ง และการปรากฏขึ้นของเพลิงมารบริสุทธิ์จะกระตุ้นความต้องการของเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลที่มีความสามารถไปพิชิตมัน ป่าเขาที่ปกติเงียบเป็นป่าช้าตอนนี้กลับมีผู้คนเต็มไปหมดและคลื่นใต้น้ำที่เคลื่อนแบบนี้ก็ดำเนินไปถึงสี่วันด้วยกันและณหอดาวตกเซียวเหยียนตอนนี้ได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนื่องจากท้องฟ้าตอนนี้ปรากฏพระจันทร์สองดวงหนึ่งดวงอยู่บนหนึ่งดวงอยู่ล่างหลังจากนั้นดวงดาวทั้งเก้าดวงก็โคจรมาเรียงในทิศทางเดียวกัน เท่ากับว่าเป็นตามที่เซียวเหยียนได้รู้มาสองบุรันเคียงคู่เก้าดารารวมเป็นหนึ่งฟ้าดินอุทกทนเพลิงมารปรากฏกาย เพลิงมารบัวพิสูจน์ในที่สุดจะเผยโฉมบนโลกมนุษย์อีกครั้งในเสี้ยววินาทีต่อไปนี้และเมื่อดวงดารานั้นเรียงต่อกันเสร็จพระสุธาผืนนี้ก็เกิดการสั่นไหวพร้อมกับหมอกประหลาดปรากฏออกมาและยังได้ยินเสียงเกี้ยวกาดของอะไรบางอย่าง ฟ้าดินอุทกทนตรงกับคำพยากรณ์ในแผนที่โบราณทุกประการ เซียวเหยียนลุกขึ้นจากยอดไม้พร้อมมองไอหมอกเหล่านั้นที่ตลบไปทั่วทุกแห่งหน ระหว่างที่เซียวเหยียนพูดแสงมากมายก็พุ่งออกมาจากอาณาจักรดาว พร้อมกับเผยโฉมข้างกายเซียวเหยียนเป็นเหยาเฉินนั่นเองเพลิงมารปรากฏกายออกมาแล้วเซียวเหยียนเองก็เห็นด้วยเกรงว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะมีผู้แก่งกล้ามากมายได้ข่าวแล้วก็รีบบึ่งไปที่นั่นต่อให้คนส่วนใหญ่รู้ว่าตัวเองนั้นไม่มีความสามารถจะได้มาแต่ก็ยังคงหวังพึ่งโชคเผื่อว่าได้มาถ้าใครโชคดีได้รับเพลิงมารบัวพิสูจน์มาพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ต้องเกรงกลัวผู้แก่งกล้าที่พลังฝีมือมากกว่าตนเองเพราะพวกเขาสามารถจัดการคนเหล่านั้นได้โดยใช้แค่เพลิงมารบัวพิสูจน์เท่านั้นนี่ก็กล่าวได้ว่าเพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นมีพานุภาพรุนแรงขนาดไหน พวกเราจะเดินทางเมื่อไหร่กันดีเหยาเฉินพูดขึ้นพอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนเองก็กำลังจะพูดอะไรออกมาแต่เขากลับมองไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือเพียงเห็นท้องฟ้าที่ไกลออกไปนั้นสว่างวาบพร้อมกับปรากฏคลื่นความร้อนที่แผ่กระจายออกมาไม่รู้ว่ามันแผ่กระจายไปถึงที่ใดหรือทั้งมหาพิภพผืนนี้เลยหรือเปล่าเนื่องจากว่าขนาดอยู่ถึงหอดาวตกยังรู้สึกได้นี่คือเพลิงมารบัวพิสูจน์เหยาเฉินเองก็สังเกตได้เหมือนกันพร้อมกับมีความตกใจเขาไม่คิดเลยว่าเพลิงมารจะทะลวงผนึกออกมาได้ขนาดนี้เซียวเหยียนเองก็กดไว้ที่หน้าผากดวงแสงดวงนั้นกำลังมีการตอบสนอง เซียวเหยียนค่อยๆเคลื่อนสมาธิไปกดกำราบความผิดปกติดวงแสงเอาไว้ด้วยพลังจิตวิญญาณที่บรรลุเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมยังไม่อาจล่วงล้ำเข้าไปในแสงนั้นได้แต่ควบคุมมันกลับไม่เป็นปัญหา ออกเดินทางตอนนี้เลยไปดูสถานการณ์ที่นั่นก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากเซียวเหยียนทำทุกอย่างระงับความผิดปกติของดวงแสงได้แล้วเขาก็บอกกับทุกคนเพลิงมารบริสุทธิ์นั้นปรากฏออกมาเร็วกว่าที่เขาคิดไปมากดังนั้นกลุ่มอิทธิพลอื่นน่าจะเคลื่อนไหวกันแล้วพวกเขาน่าจะไปรออยู่ที่ปากทางเข้าของเพลิงมารบริสุทธิ์ตรงนั้นถ้าเป็นแบบนั้นจริงเขาเองก็ต้องไปดูว่าสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างถึงแม้ยังไม่ลงมือพิชิตก็ต้องรู้ว่าสถานการณ์ไปถึงระดับไหนแล้วเหยาเฉินได้ยินแบบนั้นเนี่ยถึงกับตกใจเขาก็เลยผิวปากเป็นสัญญาณบอกให้กับเหล่าบรรดาผู้คนที่จะไปร่วมในงานนี้โดยคนที่มาด้วยก็มีทางด้านผู้อาวุโสจากหอคอยโอสถน้อยบรรพชนหัวหวินชิงเซียนจื้อและหว่านเซียงจื้อสำนักบุผามากันครบ เรื่องนี้สำคัญมากข้าจึงเชิญพวกเขามาตั้งแต่สองวันก่อนเหยาเฉินนั้นบอกกับเซียวเหยียนเซียวเหยียนเองก็เพียงแค่พยักหน้ามีกำลังคนมากการชิงเพลิงมารก็มีโอกาสมากเหมือนกัน ทุกท่านปฏิบัติการครั้งนี้มีความสุ่มเสี่ยงมากหากประสบเพศภัยก็ไม่อาจต้านได้ให้แยกกันถอยหนีทันทีทุกอย่างต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อนเซียวเหยียนเข้าใจดีว่าเพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นสำคัญต่อเขาแต่ชีวิตของคนที่อยู่ที่นี่ก็สำคัญเหมือนกันเพราะพวกเขานั้นเป็นถึงแกนนำของภาคีวังเวหนถ้าเสียใครคนใดคนหนึ่งไปภาคีจะเกิดความสูญเสียใหญ่หลวงดังนั้นเขาไม่อยากชีวิตของคนอื่นไปแลกกับเพลิงมาร รับทราบพอได้ยินแบบนั้นเงาคนมากมายก็ประสานเสียงพร้อมกันพลังฝีมือบารมีชื่อเสียงเซียวเหยียนตอนนี้ฐานะในภาคีจึงไม่ได้แพ้เหยาเฉินแม้แต่น้อยคำพูดเขาจึงเหมือนวาจาศักดิ์สิทธิ์ไปพอเห็นแบบนั้นเนี่ยเซียวเหยียนก็ไม่รอช้าตวัดมือทีหนึ่งแล้วก็พุ่งทะยานไปยังทิศทางของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์โดยมีคนกลุ่มใหญ่ตามติดไปขณะหอดาวตกเริ่มเคลื่อนไหวกลุ่มอิทธิพลมากมายสำนักต่างๆบนทวีปมัชฉิมก็ปรากฏคนกลุ่มใหญ่เหมือนกันจากนั้น ก็ปรากฏเสียงท้ารมพุ่งไปยังจุดหมายปลายทางเดียวกันทั้งหมด เวลาชั่วข้ามคืนบังเกิดความชุลมุนวุ่นวายทั่วทั้งทวีปมัชฉิมแล้วโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ